อย่ากระโตกกระตากนะ หนูอย่ากระโตกกระตาก ไก่กำลังฟักไข่ จำไว้หนูต้องเงียบเงียบ ไข่จะเป็นลูกเจี๊ยบ หนูอย่ากระโตกกระตาก ขอต้อนรับเด็กๆเข้าสู่ห้องเรียนครูนีค่ะ วันนี้ครูนีจะชวนเด็กๆไปฟังนิทานนะคะ นิทานเรื่องหนูน้อยนักสำรวจ เด็กๆรู้ไหมคะ ว่าหนูน้อยเหล่านี้สำรวจอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
เดินไปอีกนิดก็เจอแล้วล่ะ เจอแล้วเจอแล้วอย่าเสียงดังนะ ว้าว มันกำลังจะแปลงร่างแล้ว เฮ้ย อย่าเสียงดังสิ เย้ ออกมาแล้วสวยจังเลย เราตามไปดูกันดีกว่า ว้าว ตรงนี้เยอะแยะเลย มาดูกันเร็วๆ ผีเสื้อมีหลากหลายสีสันมากๆเลยนะ ตัวนี้ก็สวยจังเลย
ก็จบลงไปแล้วนะคะ กับนิทานเรื่องหนูน้อยนักสำรวจที่บ้านของเด็กๆ มีอะไรที่น่าสำรวจบ้างคะเด็กๆ ลองสำรวจแล้วส่งมาให้ครูนีดูบ้างนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย